โรงเรียนหนองหานวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก มีนักเรียนจำนวน สามพันห้าสิบสอง คน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สนองนโยบายด้านการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายว่าด้วย เรียนดีมีความสุข โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมส่งพี่เสริมน้อง ซึ่งในรูปแบบนี้ทำให้นักเรียนมีความรู้ ความสุข สนุกสนาน และมีแรงบันดาลใจให้กับตนเอง
สำหรับก่อนอื่นผมคงต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับว่าผม ชื่อนายกฤษสาขามุละ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษซึ่งปฏิบัติหน้าที่ เป็นครูผู้สอนรายวิชาบาสเกตบอลนะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาซึ่ง สอนจริงๆก็คือสอนบาสนักเรียนชั้นม ห้า นั่นเองฮะ ซึ่ง ได้คิดโครงการแบบ โครงการพี่สอนน้องนะครับ อย่างแรกก็คือการเอารุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จมาสอนน้องเนี่ยก็คือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับน้องๆนะครับที่ จะฝึกซ้อมกีฬาบาสเกตบอล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เอารุ่นพี่ที่ยังไม่จบการศึกษานี่แหละครับมา สอนรุ่นน้องช่วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราความเป็นครูความเป็นโค้ชก็คงจะสอนได้แค่ความสามารถพื้นฐานโดยทั่วไปแล้วเราก็จะมองดูว่าใครเก่ง ส่วนไหน เราก็ดึงรุ่นพี่เหล่านั้นเข้ามาสอนเป็นเฉพาะเฉพาะจุดไป แล้วมันก็จะสร้างในความที่เป็นความ ดูแลกันความรักกัน ในความเป็นพี่กับน้องนะครับ
ต่อไปนะคะเป็นการ pass กระดอนพื้นนะคะหรือว่า bounce pass นั่นเองเนาะวิธีการก็คือว่าจะก้าวไปเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ pass บอลเด้งไปข้างหน้าเพื่อนสักประมาณก้าวหนึ่งนะคะอ่ะลองดู ก้าวรับก้าวส่งเหมือนเดิมเอาเลยค่ะทุกคนเริ่มเลย โอเค pass กระดอนลงไปโดยที่เวลาที่บอลมันกระเด้งให้มันอยู่ที่หน้าอกเพื่อนพอดีเห็นไหมสังเกตว่าเพื่อนมันก็จะรับง่ายเนาะแล้วก็เวลาที่เพื่อนรับเขาอาจจะ ส่งต่อ
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณและประทับใจในตัวพี่หนิงมากๆค่ะที่เสียสละเวลามาสอนน้องๆในโรงเรียนหลายๆครั้งแล้วก็รู้สึกว่าพี่หนิงเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนบาสเกตบอลมากเพิ่มขึ้น อย่างมากด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววารุณีกิจรักษานะคะ เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลสามคูณสามแล้วก็ประเภทห้าคูณห้าทีมชาติไทยนะคะ ก็เป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนหนองหานวิทยานะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้รับหน้าที่มาช่วยคุณครูนะคะ ในการทำโครงการพี่สอนน้องที่โรงเรียนนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาที่บ้านอีกครั้งนะคะ ก็ ยังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่ได้กลับมาที่โรงเรียนอีกครั้ง แล้วก็ช่วยสร้างประสบการณ์ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนหนองหานวิทยานะคะ ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่เปิดโอกาสให้ ศิษย์เก่าอย่างหนิงนะคะ ได้กลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งค่ะ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ทีม บาสเกตบอลของโรงเรียนหนองหานวิทยา ถือว่าเป็น ทีมชั้นนำระดับประเทศนะครับในระดับเยาวชน ที่ ใช้นักเรียนที่ไม่มีโครงการช้างเผือก คือเอานักเรียนในพื้นที่จริงๆนะครับ เอามาฝึกเสกสรรปั้นแต่ง จนทำให้เด็กนักเรียนเหล่านี้สามารถ ประสบความสำเร็จเข้าไปเล่นในระดับเยาวชนทีมชาติ หรือทีมชาติไทยได้นะครับนั่นคือความภาคภูมิใจของ ชาวหนองหานวิทยาครับ ขอบคุณมากครับ